การต่อเติมบ้านนะครับมีผลกระทบกับเพื่อนบ้าน แต่ว่าผมถามคุณชายทำไงดีคุณชายบอกว่าจากประสบการณ์ที่คุณชายทำมาร้อยกว่าหลังเนี่ยมันมีผลกระทบแน่นอน แต่ว่ามันไม่กระทบในวงกว้างมาก แล้วก็สามารถควบคุมได้เอาอยู่ว่างั้นนะครับก็เลยทำให้ผมมั่นใจเราทำอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะไม่กระทบกับเพื่อนบ้าน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจทำงานกับ ADDZestHome เนี่ยครับ
สวัสดีครับ พบกับเรา ADDZestHome นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่อ่าโครงการบ้านกลางเมืองกัลปพฤกษ์นะครับ ก็อยู่กับพี่หมึกนะครับก็จะเป็นลูกค้านะครับที่ไว้วางใจให้กับให้ทางเราอะครับทำการต่อเติมบ้านนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็วันนี้จะขออนุญาตมาสอบถามครับพี่หมึกก่อนอื่นนะครับ
ครับ
ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหน ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรเลย
ครับ ก็ <laughs> ก็อยากจะขอสอบถามครับความรู้สึกที่ต่อเติมกับเราเป็นยังไงบ้างครับพี่หมึก
ก็อันดับแรกคือการต่อเติมบ้านนะครับมันมันจะมีมีผลกระทบกับเพื่อนบ้าน
ครับ
นั่นคือข้อกังวลแรกที่ผมกังวลแล้วผมถามคุณชายไปว่าทำไงดีคุณชายบอกว่าจากประสบการณ์ที่คุณชายทำมา
ครับ
ร้อยกว่าหลังเนี่ยมันมีผลกระทบแน่นอน
ครับ
มีผลเสียหายแน่นอนแต่ว่ามันไม่กระทบในวงกว้างมากแล้วก็สามารถควบคุมได้แล้วก็เอาอยู่ว่างั้นนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ตรงตรงนั้นเลยก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่าเราทำอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะไม่กระทบกับเพื่อนบ้าน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจทำงานกับ ADDZestHome เนี่ยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ก็แต่ว่าโดยรวมก็ยังอยู่ที่เราแบบว่าวางแผนกันไว้เนาะพี่หมึกว่าเอ่อกระทบก็กระทบไม่เยอะเราก็
ใช่ครับ กระทบน้อยมาก
อ่าในในฐานะผมเป็นผู้รับเหมาพี่หมึกเป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
เราก็เข้าไปซ่อมแซมให้เขา
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย <laughs> ครับ
feedback จากเพื่อนบ้านกลับมาก็โอเคหมด
โอเคหมดโอ้โฮ
ครับนั่นข้อแรกส่วนถามว่ารู้สึกไงกับผลงานก็ต้องบอกว่าดีเกินคาด
ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่หมึก
ดีเกินคาดในที่นี้ก็คือว่าข้อแรกก็คือว่างานเสร็จเร็วกว่ากำหนด
อืม
กำหนดกำหนดการไว้ สี่สิบห้า วันใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
สามสิบห้า วันมันก็เสร็จแล้วได้ย้ายเข้ามาอยู่เร็วขึ้นก็รู้สึกเออดีเกินคาดเนี่ยข้อนี้ข้อที่สองก็คืองานออกมาโดยรวมแล้วก็ก็โอเคก็ก็น่าพอใจแล้วก็
เสร็จ
defect อะไรก็น้อยมาก
ครับ แต่ว่าในตรงข้อเนี้ยครับพี่หมึกอ่าอย่างเช่นอ่าผมส่งมอบงานเรามาตรวจกันไม่ค่อยเจอหรอกแต่ระหว่างใช้งานอะครับถ้าเจอพี่แจ้งผมได้เลย
ครับ ครับ
ผมยินดีเข้ามาจัดการให้แต่นี้เราก็ test ฝนกันมาหลายวันเหมือนกันนะ
ครับเมื่อเช้านี้ก็ตกหนักมากก็
<laughs> ถ้ามี ครับก็
เทปไปในตัวเลยวันนี้
ยังยังไม่มีเท่าไรยัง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 ไม่มีรั่วซึมใช่ไหมครับ
ยังไม่มีครับ
<laughs> ครับแต่ถ้ามีแจ้งได้เลยครับอ่าผมอาจจะบอกลูกค้าตรงๆเลยสิ่งที่ต้องระวังแผ่นใสคือเราอะระวังไม่ได้หรอกแต่ว่าด้วยแผ่นใสอะครับความหนาของเขาอะมันจะต่างกับ อี ยู Foam ใช่ไหมพี่หมึก
ครับ
มันจะทำให้บางทีอย่างเงี้ยอ่าเกิดขยับตัวเกิดอะไรมันรั่วได้แต่พี่แจ้งผมผมเข้ามาจัดการให้ กับสองก็คือตัวที่เราเจาะหมวกจีนขึ้นไปพอเรามีการเจาะหลังคาครับมันต้องมีการอุดตัวเนี้ยมีโอกาสสูงแต่ว่าโอเคส่วนใหญ่นะถ้าตรงหมวกจีนอุดแล้วอยู่อย่างเงี้ยยาวยันตัวโพลิเมอร์มันหมดอายุอะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดมีขยับมีอะไรพี่แจ้งผมผมจัดการให้
ครับ
ครับ ก็เสร็จเร็วกว่ากำหนดแล้วก็ผลงานโดยรวมโอเคใช่ไหมครับพี่
โอเคแล้วช่างช่างก็โอเคนะ
การประสานงาน
ทำสายงานกับ
ช่างแมนเป็นไงครับ
ช่างแมนแล้วก็ช่างแมนนี่ดีมากเลยครับ
<laughs>
ซื้อของมาผิดก็ไปเปลี่ยนให้
ครับ
แนะนำการใช้อุปกรณ์อะไรเงี้ยแล้วก็โอเค
ครับ เหมือน
ช่างงานก็ดี
ช่างงานก็จะออกเรียบร้อยหน่อย
ช่างงานทำงานเร็วมาก ครับ
ครับมีชักสีหน้ามีอะไรมีไม่มีนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมจะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย บอกให้แก้ตรงไหนแล้วเขาก็รีบทำให้เลย
ผมจะกำชับหน่อยเพราะว่าผมกลัวบางทีแบบว่าอ่าช่างชักสีหน้าอย่างเงี้ยลูกค้าจะเกิดความไม่พอใจละ
อ่า
และทีนี้ปุ๊บงานอ่ะ
จะตึงกัน
จะจะไม่ลงตัวแล้วใช่จะตึงครับถูกต้องครับ
จะตึงกันไปหมดเลยครับ
ครับ ก็
ไม่มีเลยครับ
โดยรวมขอบคุณมากครับพี่หมึกครับก็อ่าฝากติดตามผลงานหน่อยนะครับแล้วผมจะพาไปรับชมเรื่อยๆครับว่าความรู้สึกของลูกค้าที่ต่อเติมกับทางเราอะครับเป็นยังไงพร้อมกับรับชมผลงานด้วยครับก็ยังไงผมต้องกราบขอบคุณพี่หมึกมากนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าขาดตกตรงไหนกราบขออภัยครับแล้วก็ยังไงเรายินดีดูแลหลังการขายครับ
ครับ ครับ
ครับก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่หมึกครับครับ
ครับ